ครับกับผมนายงามไส้ครับนามสกุลงามคำครับ นี่ก็หอยเชอรี่ครับ ตัวใหญ่ปะครับ อ่า นี่คือหอยขมครับเบิ้งหอยขมครับ ตัวใหญ่บ่ครับพี่พ่อพี่น้องครับ ตัวใหญ่บ่หอยขมครับหอยขมโอ้ยครับเบิ้งพี่น้อง ก็ให้ชมเบิ้งก่อน นี่ครับ เฮีย หอยขมครับ หอยขม หอยเชอรี่ครับ นี่ครับ
อ่าไปตาออมเนาะ
บอกเลยว่างามใส่แท้ๆฮ่า บอกเลยมื้อนี้ก็ ว่างๆจาก การทำงานนะครับ ก็มาหา อาหารครับ หากับข้าวกินครับ หาหอยเชอรี่แน่ หาหอยขมแน่ครับ ก็หาปลาแน่ครับ ปลาครับปลาปลาก็พอได้อยู่ครับ นี่ปลาครับ เว้งแหเอาดอกบาทสองบาทเท่านั้นแหละ แล้วก็มางมหอย ดูนี่ปลาครับปลา นี่ครับ เอ้ยนี่ครับอันนี้ ปลากระดีครับ อันนี้ปลาช่อนครับ
ปะคอ
ปลาช่อนปลาคอ
ปะคอ
ปลาคอตัวใหญ่ครับ นี่ก็ปลากระดีครับนี่ครับ ก็พอได้อยู่ครับปลาปลานะครับ
ไปได้ปะปะคอนี่ฉากไหน
ฮะ
ปะคอฉากไหน
โอ้ยฉากเยี่ยวเลยเอาอยู่นี่ครับปลาคอ นี่ครับปลาคอครับ แล้วก็ปลากระดีครับปลาขาวสองสามตัวนะครับ แล้วก็หอยเชอรี่หอยขมครับ บอกเลย โอ้หลายครับครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห หลายครับหอยเชอรี่ครับ นี่ครับหอยขมครับบู๊ อัศจรรย์ครับโอ้ โอ้เซ่เซ่ครับนี่เซ่นี่ครับหอยเชอรี่ งุ้มได้มันมาดเลยครับนี่หอยขมครับตัวใหญ่บ่ โอ้ยอัศจรรย์ กะลันหันงามใส ไอ้เหี้ยรอสักฝาปิ้นเลย โอ้ โอ้ นี่ครับ หอยเชอรี่ นี่ครับโอ้หอยขม <laughs> พี่น้อง